หมึกพิมพ์ทั่วๆไปแค่โดนน้ำก็หลุดลอก ใหม่ เครื่องพิมพ์หมึกกันน้ำ plus ไม่ต้องกลัวฉลากของคุณหลุดลอกอีกต่อไป ด้วยคุณสมบัติพิเศษที่เหนือกว่าหมึกทั่วไป ช่วยให้ฉลากของคุณสามารถแช่น้ำได้นานหลายวัน ขูดขีดยังไงก็เอาอยู่ ทนทุกการขัดถูได้ดี โดนแดดก็ไม่ซีดจาง ด้วยสี่ขั้นตอนง่ายๆ เพียงพิมพ์ฉลาก เป่าให้แห้ง ตัด แล้วติดบนสินค้า เท่านี้ก็ได้ฉลากสวยๆ พิมพ์เองได้ แถมยังช่วยลดต้นทุนอีกด้วย ด่วน ชุดเครื่องพิมพ์พร้อมหมึกกันน้ำ plus compute ราคาพิเศษสำหรับคุณเท่านั้น หมึกกันน้ำ plus compute ช่วยให้งานพิมพ์ฉลากเป็นเรื่องง่าย สนใจติดต่อ Line at compute หรือโทร ศูนย์ สอง สี่ สาม เจ็ด หก สาม สาม เก้า